สวัสดีครับ Kroo tum DIY วันนี้ผมก็จะมาเสนอวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ด้วย แผง Solar cell ขนาด 50 วัตต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งจะมี แบตเตอรี่ภายในนี้ทั้งหมด 8 ก้อนนะครับ ซึ่งต่อแบบอนุกรมกัน 4 ก้อน 3.2 โวลต์ 4 ก้อน คูณ 2 เป็น 8 ก้อนนะครับ ก็คือขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ก้อนละ 6 แอมแปร์นะครับ ต่อขนานกัน 2 วงจรก็จะกลายเป็นขนาด 12 แอมแปร์นะครับ สำหรับการต่อวงจรนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็จะมีแผง Solar cell 1 ตัวนะครับ ขนาด 50 วัตต์นะครับ ซึ่งใน แผ่นเพลทนี้ก็จะระบุว่า จ่ายไฟได้ 18 โวลต์นะครับ ขนาดกระแส ที่จ่ายออกไปนะครับ 2.78 แต่ว่าผมซื้อมา มันจะใช้ได้ไม่ถึง 100% ก็คือประมาณ 2.5 แอมแปร์นะครับ เมื่อแดดมาเต็มที่นะครับ และก็อีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งนั้นก็คือ PWM Controller นะครับ เอาไว้สำหรับควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สามารถปรับค่าได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะได้ต่อขั้ว XT60 ไว้นะครับ แผง Solar cell ก็ทำการ ติดขั้ว XT60 ไว้เช่นกันนะครับ และก็ PWM Controller นะครับ ก็จะทำการต่อขั้ว XT60 ไว้เช่นกันนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก สำหรับการต่อนะครับ ให้ ใช้ ขั้วสายที่สำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่ขั้ว XT60 นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ ต่อขั้ว ที่มาจากแผง Solar cell ที่หลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด 3.2 โวลต์ ต่ออนุกรมกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 4 ก้อนคูณ 2 นะครับ แรงดันกระแสชาร์จสูงสุดจะอยู่ที่ 12.8 โวลต์นะครับ BMS ถึงจะตัด ฉะนั้นนะครับเราต้องปรับค่า ตัว PWM ปรับค่าตัว PWM controller นะครับให้ตัดไฟอยู่ที่ 12.8 โวลต์นะครับ วิธีการให้กด ปุ่มนี้ครับ เลือกมาที่ แรงดันชาร์จนะครับ ปกติจะตั้งค่าไว้ที่ 14.4 โวลต์นะครับ ตัวนี้สำหรับชาร์จกับแบตเตอรี่ ที่เป็น แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับหรือแบตเตอรี่แบบแห้งธรรมดานะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับเพื่อเป็นการตั้งค่า ทีนี้กดแช่ไว้จนกว่าตัวนี้จะกระพริบนะครับ เมื่อกระพริบแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับเป็นการบวกค่าลงไปจุดหนึ่ง กดปุ่มนี้เป็นการลดค่าลงไปจุดหนึ่งนะครับทีนี้เราจะเพิ่มเป็น 14.8 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วก็กด แช่ไว้นะครับเพื่อเป็นการ ตั้งค่าที่เรากำหนด เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะตัดที่แรงดัน 14.8 โวลต์นะครับเมื่อชาร์จเต็มที่ แล้วก็คลิกกลับ ให้อยู่ หน้าจอเริ่มต้นนะครับ โอเคครับเราก็จะไป หันหน้าเข้าแดดต่อไป สำหรับการชาร์จนะครับก็ให้เราหัน แผง Solar cell นะครับเข้ากับทิศทางของแสงแดดนะครับซึ่งก็จะให้ ค่ากระแสสูงสุดนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเข้ากับ ลิเธียมโพลิเมอร์ของเรานะครับ ก็จะตั้งแผงไว้อย่างนี้ครับจนกว่า ค่าแรงดันจะตัดอยู่ที่ 14.8 โวลต์นะครับก็จะถือว่า เต็มแบต สำหรับการวัดค่ากระแสนะครับเราจะใช้เครื่องมือนะครับก็คือดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับยี่ห้อ Unity นะครับ สำหรับวัดค่ากระแสตรงนะครับ โดยปรับย่านการวัดนะครับมาที่ แอมแปร์นะครับ DC ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวเลขขึ้นนะครับให้ปรับไปที่ zero นะครับ ให้ปรับไปที่ zero ครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาไปวัดค่ากระแส ที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ของเรานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะ ทำการเอา clamp meter นะครับวัดค่ากระแสนะครับ ปรับ zero ก่อนนะครับ ปรับค่าศูนย์เสร็จแล้วก็คีบไปที่สายนะครับ ตอนนี้นะครับค่ากระแสอยู่ที่ 2.2 แอมแปร์นะครับ จะแสดงเครื่องหมายลบนะครับก็คือเราวัดที่ ขั้วลบนะครับ วัดที่ขั้วบวกครับ ค่านะครับ 2.28 แอมแปร์นะครับ สัญลักษณ์ขั้วลบก็จะหายนะครับ โอเคครับ